สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจ้าอาวาส พระภิกษุ สามเณร ทั่วไปทุกทุกรูป เจริญพรท่านศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายแขกสามประโยคได้ใน ปีนี้ก็ว่าจะไปรับ ใบประกาศนียบัตรอันงาม ต่อพระผู้มรณภาพจากไปถึงแม้ว่าท่านจะ จึงทำเป็นตัวอย่าง ให้เราได้รู้ได้เห็น ว่าขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราร่วมกันกระทำ ร่วมกันบริจาคร่วมกันมาจัดสถานที่มาจัดข้าวปลาอาหารถวายภัตตาหารเช้าเพลแด่พระสงฆ์จัดอาหารล้างข้าวเลี้ยงญาติโยมหากว่าท่านยังจะมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ มีด้วยประการฉะนี้
พยากตา สุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมเวทนายสัม อาธรรมา นุปาทานิยธรรมา นุปัจจโยสมนันตรปัจจโย ทาตปัจจยมรันติจาน มริสริ ตเทวะ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้กรุณานั่งในอาการสงบ
นังวะธรรมารมณังวายังยังวาปนร ปฏิปันนโกภะเลติโตอะระหะอะระหะตายะ